โอ้ โซ่ขาด สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวจะเอารถเกี่ยวไปลากรถไถหน่อย เนี่ย ก็เอาคันใหญ่ไปเลยครับ เอ้ย อันนี้คันใหญ่หรือคันเล็ก ติดอยู่ไหนไม่รู้ ก็ไปไถอยู่ไหนไม่รู้ ไปติด เอาไม่ขึ้นครับ เอารถไปลากครับ กำลังสูบยางเทรลเลอร์อยู่ครับเนี่ย เอาไปครับ ฝนรินๆ ด้วย ฝนหนักมานี่ยุ่งเลย โอ้ โยก โยก อ่ะ เดี๋ยวเอารถเกี่ยวลงตรงนี้ครับ เพราะว่าต้องเดินไปไกลอยู่ครับ โน่น ไปตามทางนี่แหละ ก็ติดเครื่องไว้ตั้งแต่บ้านครับ อุ่นเครื่องไว้ รถไถสองคันนะ เมื่อวานเข้าอ่ะ คันหนึ่งติด คันหนึ่งไม่ดึง สงสัยน่าจะจมทั้งสองคันแหละ เลยต้องเอารถเกี่ยวไปลากอ่ะ โอ้ ตรงนี้น่าจะต้องดำแล้วนะ น้ำเต็มเลย ไปครับ เนาะ มาถึงแล้ว แต่เอาโซ่มาไหม อี เสียม อาเจียแม่น โอ้ มาเคยอยู่บอใจโมเจแต่ตัวนะ โอรส โอ้ เพาะแจกขึ้นทางไว้บาน ดินสมอง จะแสดงก็ติ้มนาอย่างนี้ นู่นติ้มแสดงเลย ก็เดี๋ยวจะต่อโซ่ยาวๆ แล้วดึงข้างบนเลยครับ ไม่ต้องลง อยู่บนถนนนี่แหละ ลงมาเดี๋ยวเปื้อน ก็คันนั้นมันดึงไม่ได้ครับ ดึงเฉียงแล้วมันดึงไม่ขึ้น แต่ถ้าจะมาดึงแอบข้างนี่ก็เดี๋ยวจะจมทั้งสองคัน ไอ้เจ้าสุดแท็กเลยเธอเยอะ โอ้ โซ่ขาด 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 เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เมื่อวานก็จะเสร็จแล้วนี่ นาสุดท้ายแล้วเนี่ย นาสุดท้าย นาสุดท้าย ตีสองคันนะ ก็เดี๋ยวดึงขึ้นก็ตีแป๊บนึงก็จบแล้ว ก็มันก็หนักอยู่นะ ยิ่งแต่แอบถนนแอบคันนาอีก โอ้ ยิ่งจะยากครับเนี่ย มันต้องมีหารถอะไรมาลากแบบนี้แหละ แต่ถ้าติดตรงกลางๆ นะ ก็อีกคันหนึ่งก็น่าจะดึงได้ครับ แต่เนี่ยก็ยากนิดนึงอะ โอ้ แหม ตูดกระดกเลย กุยเลยอ่ะ เจี๊ย กุยเลยอ่ะ
กุยเลย เจี๊ย กุยเลย
ไหนถือไว้จอน ไอ้ลิงเอ้ย เปละเปละ เอา ดึงไว้ ฮึบ ฮึบ ยังฟรี ก็ดึงแล้วก็ไม่ต้องเหยียบกันลื่นหรอก ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ดึง ค่อยๆ ดึงครับ
ตะวันเตะกอบก่อน ไปคันว่า
อู้ ขาดอีกแล้ว โอ้ ได้ ขาด โซ่ขาด
ตะวันตุกตีนี่เก็บติด
ดึงฝั่งนี้ไม่ประสบความสำเร็จครับ โซ่ขาดสองรอบแล้ว เอาอันนั้นลงมาข้างล่างเลย โซ่มันเหมือนจะยาวไปอะเนาะ ไม่รู้จะได้ไหม มาดูอะ ไม่น่าจะได้ครับ หรือว่าได้ เพราะว่ามันดึงเฉียงอะ เอากระชากหน่อยครับ กระชากหน่อยขึ้น เออ แบบนั้นแหละ เออ ต้องกระชาก ถูก ได้ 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 เรียบร้อย เอา ขึ้นแล้ว ก็ตรงนี้ก็น่าจะไม่ลงอีกแล้วครับ ก็ไอ้คันนี้แหละจะมาเกี่ยวที่เนี่ย ต้องจำไว้ว่าหลุมเนี่ยห้ามลง ลงแล้วมึงเสร็จเลยเนี่ย
ลองดู
เจียลไว้บ้านของ เจียลจุยไว้
เรียบร้อย
ไว้มันเกิดรถจะคุยคุยแบบนี้ ไม่เกิดเลย
ถ้าไม่เกิดไว้ทำไมทำไม
นี่ก็ทำเยอะไปเกิดไง